ขอเรื่องคนเหนือดวง
ก็ดูที่ว่าในพื้นดวงมีดาวอะไรอยู่คู่กันบ้าง เขาเรียกว่าคู่อสีติธาตุนะ
อ่ะ
มันก็มีอยู่สี่คู่คู่ธาตุไฟคู่ธาตุลมคู่ธาตุดินคู่ธาตุน้ำอ่ะนะ
อืม
ถ้าได้มาคู่เดียวก็โอกาสดูปั๊บเดียว บอกเลยเนี่ยโตขึ้นรวย
อืม
นะยิ่งแก่ก็ยิ่งรวย
อืม
ดังรวยนะ
แล้วรวยจากอะไรอ่ะ
มันก็มาเองแหละ
แล้วมีคู่ไหนมั่งอ่ะ เผื่อใครเรียนโหรอยู่อยากรู้
ถ้า 17นะ
17
คู่ธาตุไฟ ถ้า17อยู่ด้วยกันนี่นะ
อืม
มันมีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามนะ
อ่า
ราศีเมษ
อ่า
ดีอันดับหนึ่ง
อ่า
ใช่ไหม
พวกนี้แหละพวกเกิดมาบารมีบั้นปลายนี่สูงส่งเลยใช่ไหม
แน่นอน
เหนื่อยก่อนแล้วรวยทีหลัง
คือ ทำอะไรก็จับอะไรก็สำเร็จอ่ะ
อ๋อ
ราศีเมษอันดับหนึ่งราศีสิงห์อันดับสอง
อ่ะ
ราศีธนูอันดับสาม
อันนี้คือคู่ธาตุไฟ
คู่ถัดไปก็ 1 7 1 7
17 อืม แล้วต่อไปคู่ธาตุลมล่ะ
คู่ธาตุลมก็จะมีดาวอังคารกับดาว
ราหู
ใช่
อืม
38เนี่ย
พวกนี้แหละสายนักเขาเรียกนักสู้สายรวยเร็วหรือไง
ไม่ เขาเรียกสายอิทธิฤทธิ์
อ๋อรวยเร็วกล้าเสี่ยงธุรกิจโตไว
มีพวกนี้มีฤทธิ์มากเลย
อืม
ปัญญาปฏิภาณดี
อ่ะ
ฉลาดมีไหวพริบไม่เหมือนธรรมดา
อืม แล้วอยู่ตำแหน่งราศีไหนถึงจะรวยเร็ว
ราศีตุลเนี่ยดีอันดับหนึ่ง
อ๋อ
ราศีกุมเนี่ยดีอันดับสอง
อ่ะ
ราศีเมถุนเนี่ยดีอันดับสาม
อืม
ใช่ไหม พวกนี้ทำงานเกี่ยวกับอุตสาหกรรมดีนะ
อ๋อ
กิจการใหญ่โต
พวกกล้าเสี่ยงกล้าลุยอะนะ
ต่างประเทศก็ดี
อืม
ทำไม่ทำโรงสุราน้ำกันแล้วข้าวขาย เหล้าขายก็ได้
อืม
หรือทำขนส่งก็ดีนี่สอนหัวเลย
เขาเรียกคนเหนือดวงไงเขาเรียกคนเหนือดวงไง
คู่ท่าอะไรคู่ท่าดินเลย
พุทธดิน
25
เป็นไงพวกนี้เทวดาอุ้ม
อันนี้ก็โอ้โหมีอิทธิพล แล้วว่าเขาเรียกว่าอะไร ให้คุณอ่ะ
อ๋อคือบุญหนุนผู้ใหญ่ช่วย
คุณเก่งใจ
อืม
แล้วก็ดีทำความมั่นคงแข็งแรงอะนะ
อ่ะ
คือรวยแล้วก็รวยเป็นปึกแผ่นอ่ะไม่ล่มสลาย
เออ อยู่ละ
ก็มีอันดับหนึ่งราศีมังกร
อ่ะ
อันดับสองนี่ก็ราศีพฤษภ อันดับสามราศีกัน
อันนี้คนเหนือดวงมาเกิดเลย
มันก็นี่แหละมันต้องฟ้ากำหนดมาแล้วอ่ะ
คู่สุดท้าย
เด็กเกิดมาเมื่อไหร่ก็รวยรวยร่ำรวยทรัพย์
อืม
มีที่ดินมากนะ
ธาตุน้ำเป็นไง
ธาตุน้ำเหรอ
4 กับ 6ไง
4 6นี่ก็คู่ธาตุน้ำนะ
ปากพารวยเลยนี่
อันนี้ไอ้คู่นี้มีอิทธิพลนะ
เออค้าขายนี่เงินทองจะไม่ขาดสายเลยนะ
มีอิทธิพลเนี่ยเรียกว่าให้คุณทางโภคทรัพย์
อืม
สมบัติโภคทรัพย์เป็นดาราศิลปินพวกนี้ก็รู้ไว้นะไม่มีอะไรก็
อ่าเป็นพิธีกรเป็นเซลล์ขายของ
นะ เป็นเรียกว่าฉลาดสุขุม
อืม
แล้วเป็นคนมีชื่อด้านชื่อเสียงอ่ะ
อ่ะ
พอชื่อเสียงก็พาเงินทองมา
เออก็ดีเพราะปากนั่นเอง
อ้าว พวกศิลปินพวกปราชญ์ไหม
อืมอืม
ก็มันนี้อยู่ในราศีกรกฎดีอันดับหนึ่ง ราศีพิจิกนี่ดีอันดับสอง
อืม
ถ้าราศี มีนมีธาตุน้ำเลยนะดีอันดับสาม
อืม
อาชีพบอกมากคือศิลปินหรือ นักแสดงนักร้องนะนักดนตรีอาชีพนี้บอก
อืม
ถ้า4 6นะถ้ามีดาวเด่นนะ
อืม
ตำแหน่งดีให้คุณนะ 100% เลยนะ
อืม
จะร่ำรวยทรัพย์
ถ้ากระเด็นไปราศีอื่นก็ไม่ใช่แล้ว
มันลองลงไปไง
อ๋อถ้าไม่ตามที่พูด
มันต้องอยู่ในตำแหน่งของเขาอ่ะ
อ่า
ลมอยู่ลมน้ำอยู่
มันไม่ใช่ว่าถอดดวงมาปุ๊บเจอปั๊บอันนี้ไม่ใช่
ลมอยู่ลมน้ำอยู่น้ำอ่ะ
ต้องดูตำแหน่ง เออถ้าไฟไปอยู่กับน้ำเป็นไงกระดับ
ก็เรียบร้อย
เออ
กว่าจะโตได้เหนื่อยเลยนะ
ศัตรูคู่อาฆาตเยอะเลย
มันน้ำมันดับไฟไง
เออ
อย่างคนเกิดปีชวดเนี่ยนะ ปีชวดนี่มันหนูนะฉลาด ไหวพริบดีนะฮะสังเกตไหม ทำมาหากินเก่งรู้จักเก็บเงินนะครับ แล้วทำให้ตั้งตัวได้ในช่วงอายุวัยสัก 30-40 นะฮะกลางๆคนนี่แหละครับนะ แต่ต้องระวังความใจร้อนนะ ในเรื่องคำพูดเนี่ยสำคัญมาก คนปีชวดนะฮะ คร่าวๆส่วนคนปีฉลูนี่ ฉลูนี่งัวนะ ตามสัญชาติ ของสัตว์ งัวนี่นะ มีความอดทนครับนะ เขาไปทำนาอยู่กลางแจ้งตากแดดตากฝนนี้อยู่ได้ เป็นคนมีความอดทนหนักแน่น รวยช้า ถ้าเป็นคนนะรวยช้าแต่มั่นคงครับ
หมายถึงว่าเขาทำด้วยน้ำพักน้ำแรงอย่างเดียวเลยเหรอ
ก็ใช่ก็อาจจะเขาไม่โลภไงเขาไปเรื่อยๆนะ แต่ต้องระวังความดื้อนะงัวดื้อเนี่ยเมื่อไม่ฟังใครเหมือนกันนะ
คือหมายถึงว่าเก็บทุกข์ไว้ในใจไม่ยอมบอกใครอ่ะพวกนี้ดื้อเหรอ
มี คือมีความทุกข์ก็ ไม่อยากปรึกษาใครอ่ะ
อื
เก็บไว้คนเดียวอ่ะนะ
ม อืม
แล้วก็แก้ด้วยตัวเองอ่ะนะ
แต่ถ้าผ่อนหนักเป็นเบาล่ะรับคำ เขาเรียกอะไรเปิดใจรับคำคนอื่นบ้างอ่ะชีวิตเจริญเลยไหม
มันก็ดีแต่ว่ามั
ไม่ใช่ดื้ออย่างเดียว
นขัดกับนิสัยของคนปีนี้อะสิ
อ๋อ
คือบางทีอ่ะ มันไม่รู้ตัวนะ
อืม
มันเป็นธรรมชาติอ่ะเป็นธรรมชาติ
อืม อ่ะต่อไปนักษัตรปีขานเป็นไงอาจารย์
โอ้ปีขานี่นะฮะเป็นผู้นำ ตามลักษณะเสือไงขาน
หมายถึงแบบกล้าหาญตั้งแต่เกิด
มันคุณเห็นว่าเสือเป็นไง
โอ้เสือน่ากลัวดิ
ไม่ใช่แมวนะเสือ
เออ
นะ
เออ
มันต้องกล้าร่ากล้าเหยื่อกันนี่นะ
อ่ะ
แต่นี่คุณกล้าเพราะมันจะสำเร็จเพราะความกล้านี่แหละนะ
อ่า
แต่ต้องระวังนะ
ระวังอะไรอ่ะ
โอกาสพลาดก็มีนะ
เพราะอะไรวู่วามใจร้อน
ใจร้อนใจร้อน คือหมายความว่าเราไม่ได้ระวังศัตรูไง
อ๋อ
ศัตรูมันไม่รู้มาเมื่อไหร่ศัตรูเงียบอ่ะ
ปีขานนี่เกิดมาคู่กับศัตรูเลย
ก็เอาเราล่าเหยื่อ
อ่า
ไหม ไอ้พวก ถ้าไปเจอไอ้พวกกวางพวกอีเก้งพวกหมูเงี้ยไม่เป็นไร
อืม
ถ้าไปเจอสิงโตนี่เป็นไง
เออ
มันซัดกันแน่นอนใช่ไหม
แต่คนปีขานถ้าคุมสติปัญญาดีนี่ลาภยศนี่มาบึมเลยนะ
อันนี้ต้องเป็นต้องรู้จัก
อ่า
เรียกว่ารู้จักถอยรู้จักลุกนะ
อืม
คือบางคนนี่บางทีเบลอเหิมเกริม เวลาดีมาอย่างนี้ไปใหญ่เลยนะ
อืม
จนลืมตัวไปไง
อ่า
ฝ่ายศัตรูเพื่อเตรียมจ้องสิ คุณอย่าเผลออย่าพลาดนะ
เออ
มันถล่มเลย
ที่เองข้าไม่ว่า
ทีเดี
ที่ข้าเองอย่าโวย
ยวตายเลยนะ มันเอาตายเลย
<laughs> เออเอาแค่สามนักษัตรพอเดี๋ยวเราต่อ EP หน้า
ก็คุยให้ฟังนี่แหละ
อืม
เขาถึงเอานักษัตรมาเปรียบเทียบไง
อืม
ว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยมีนิสัยยังไงมีความอดทนยังไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
เนี่ย แล้วมาเทียบกับคนเกิดแต่ละปีแหละ
เดี๋ยวรอติดตาม EP หน้ากันเลย
วันนี้จะมาคุยกันเรื่องอะไรครับ เรื่องคนเกิดแต่ละปี ปีก็มีนักษัตรก็เป็นตัวตั้งอะนะ
อืม
โหรโบราณเขาก็เข้าใจนะ ว่าคนเกิดเดือนไหนปีไหน จะเอาอะไรที่มาเปรียบเทียบให้เห็นภาพอะนะ อย่างคนเกิดปีเถาะนี่นะ ปีเถาะกระต่ายใช่ไหม กระต่ายมันก็น่ารักอะนะ ก็เลยอ่อนโยน มีเสน่ห์คนชอบอุ้มเห็นไหม
อืม อุ้มไปไหนอะคนอุ้มเหรอ <laughs> หมายถึงคนช่วยเหลือไม่ตกต่ำเงี้ยเหรอ
อุ้ม คนช่วยเหลือดีเอาไปเลี้ยงได้ไง
อ๋อ ก็คือเป็นคนมีเสน่ห์ล่ะผู้ใหญ่เมตตาแน่นอน
แต่เดี๋ยวต้องระวังความลังเลของเราอะนะ
เพราะอะไรกระต่ายตื่นตูม
หนีตกใจไง
อ่า
ตกใจอะตกใจ ก็ตายตื่นทุกคนหนีก็เลยเสียโอกาสเนี่ย
หมายถึงคนอื่นคว้าไปกินเลย
เออ
อื
ก็เลยไม่ได้ไปเลี้ยงเราไปเลี้ยงเต่าแทน
ม เออฉะนั้นต้องกล้าตัดสินใจนิดนึงพวกราศีพวกนักษัตรกระต่าย
<laughs> เออ
เถาะนะปีเถาะ
ปีถอย
ถ้ากล้าตัดสินใจนี่งานเงินรุ่งเรืองแน่นอน
แน่นอนแน่นอนนะ
อืมแต่อย่าช้าแล้วกัน
อ้าวช้าก็เสียโอกาสเนี่ยฮะ
ปีมะโรงเป็นไง
คนปีมะโรงนี่วาสนาดีนะ
ยังไงอะ
เป็นปีเกิดที่ค่อนข้างจะ
หมายถึงบุญมีตั้งแต่เกิดเลย
บุญส่งมาบุญส่งมา
อืม
ทำให้มีชื่อเสียงได้ไม่ใช่เลือกเกิดได้นะคนนะแต่คนมีบุญมาเกิดนะ
อ่า เอ้ยพ่อหนูก็ปีมะโรงทำไมช่วงนี้ถูกทอดทิ้งจังไม่รู้
เอาก็ไอ้แก่แล้วก็ลูกหลานก็ไม่เอาดิ
<laughs>
มาลงแก่ๆก็
มันลงแก่คิดได้ไงเนี่ยอืม
เออ ชีวิตขึ้นแรงลงแรงกันนะ
เอาละเออนั่นไงตอนแรกรุ่งเรืองมาไง
ตอนหนุ่มไงตอนหนุ่มไง พอแก่พอหมดนะหมดเองก็หมดไหวเลย
<laughs> เออ
ลูกหลานนี่ไม่กตัญญูลำบาก
เอาละ
เออ
เออ
เห็นไหม
ต้องโทษเรื่องอารมณ์เขาด้วยนะ
ทำไม
เอ้าอารมณ์รุนแรงไง
คือปีมันลงก็ตามสัญชาติสัตว์ใหญ่อะนะ
เออ พอดีดีใจหาย
เอามันก็ตอนเขายิ่งใหญ่ไปแล้วตอนนี้พอแก่แล้ว
เออ
คนไม่เคยให้คำความเคารพอ่ะ
แต่คนปีมะโรงส่วนใหญ่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
เออ
สัตว์พวกนี้พวกคงมีบุญมาเกิดอ่ะ
เออมะโรงงูใหญ่ถ้าเปรียบของจีนก็นู่นเลยมังกรเลย
มังกร
เออต่อไปปีมะเสงเป็นไงอาจารย์
อ๋อนี่งูเล็กงูเล็กงูเล็กนี่ก็ต้องสุขุมนะแต่ว่าต้องฉลาดเอาตัวรอดนะ
อ่ะ อ๋ออันนี้คือโดยอุปนิสัยของเขาของคนเกิด
ใช่ใช่
อืม
ต้อง วางแผนเก่งอ่ะนะ
พวกนี้ฉลาดล้ำลึกเหรอ
มันก็เอาตัวรอดกันตัวมันงูอ่ะ
ด้านวิชาการนี่เป็นเลิศ
เพราะตัวเองไม่มีขา <laughs> เออ
อ๋อ เออแล้วมีข้อเสียไหม
อันนี้รู้จักความสามารถของตัวเอง
อ่า
ระวังคิดมากทำอะไรอย่าคิดเยอะนะ
อ๋อเกิดทุกข์จากใจตัวเองว่าง่ายๆ
คิ ดพอดีพอดี
อืม
คิดจะรวยทางลัดเนี่ยมันก็
ถ้าอยากจะรวยต้องปล่อยวางถูกไหม
ถูกต้อง
อืมทรัพย์ก็จะมาควบคู่กับการปล่อยวางนะ
ทุกอย่างมันต้องมีความพอดีอะนะความพอดี
อ่างั้นวันนี้ก็พอดีแค่นี้แหละ
ก็
ติดตาม EP หน้าไง
ขอบคุณ
เออ
มะเมีย มันมีสีมะนะ
มาอะไรมั่ง
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วมะโรง
มาโรงมาเสงมาเมียมาแม่
มะเมียไหม
เออ
มะเมียมานะ
อืม
เนี่ยสีมะเลยนะ
อ่ะ
เป็นคนรักอิสระ
เหมือนม้าเลยใช่ไหม
ขยันมาขยัน
อ่า
ทำให้ก้าวหน้านะก้าวหน้า
อ่า
แต่ระวังใจร้อนนะม้าเวลาใจร้อนวิ่งเตลิดเลยนะ
อ๋อ
เออ
หมายถึงว่า
เปลี่ยนใจง่าย
คือโทษทุกข์นี่ก็มาจากใจเราหมดเลย
ก็ดูสนามม้าเวลามันวิ่งไหม
เออ
มันจะชนะอยู่แล้วมันเปลี่ยนเหไป ออกนอกลู่นอกทางอย่างเงี้ย
อืม หมายถึงในช่วงชีวิตเขาอะทำอะไรก็ไม่จับจดอยู่อันเดียวเปลี่ยนไปเรื่อย
ถูกต้อง ก็จะเป็นตามลักษณะม้านั่นแหละ
อ๋อแต่ที่แน่ๆนะถ้ามั่นใจในทางเดียวเขารวยกระฉูดเลยนะ
มันอยู่ที่คน
ไม่ใช่ไปจับหลายอย่างพร้อมๆกัน
อย่าเป๋อย่าโลภใช่ไหม
เออเอาคำนี้ดีมากเลยอย่าโลภเนี่ย
คือถ้าทำอะไรเรามุ่งมั่นสิ่งที่เราถนัดเราชอบ
อ่า
มันก็สำเร็จ
เพราะความสามารถเขามีอยู่แล้ว
อาจจะช้าหน่อยแต่ว่าสำเร็จแน่นอน
เอออ่ะคนปีมะแม่เป็นไง
มาแม่แพะเนี่ย
เป็นไงล่ะ
เป็นแพะหรือเปล่า
แพ้รับบาปหรือไม่ใช่มั้ง
<laughs> แพะบูชายัญเนี่ย
อ๋อคนเกิดปีแพะเป็นไง
ค่อนข้างจะเป็นคนมีเมตตานะ
เอาเหรอโอ้โหน่าคบเป็นเพื่อนนั่นน่ะ
เป็นคนที่มีใจเรียกว่าหัวศิลปินศิลปะนะ
อ่า
ทำให้มีคนอุปถัมภ์
เออ
แต่ระวังความอารมณ์ศิลปินอ่ะมันอ่อนไหวง่ายเกินไป
อ๋อก็จะทำให้แบบว่าโดนเอาเปรียบ
มันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองมันตัวเองไม่นิ่งอ่ะ
เออ
มันก็เลยเสียหาย
เออก็บอกให้รู้จักปกป้องตัวเอง
เขารู้ว่าต้องรู้จักแก้จุดอ่อน
จะ perfect เออ
ให้เป็นจุดเด่น
ไม่ใช่ว่าโอ้โหยอมคนอื่นเขาไปหมดไม่ใช่นะ
เอาจุดอ่อนให้เป็นจุดแข็งเอาจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น
เออ
แล้วก็จะอยู่ได้นะ
นี่คำคมดีนะเนี่ย
มันจะบาดหน้าเธอนะเรา
<laughs> ปีวอกเป็นไง
พวกลิงนี่หัวไวแต่อะไรมันเร็วอ่ะนะ ปุ๊บ
ฉลาดเหรอปีวอกเนี่ย
เอ้ามันเรื่อง
มันฉลาดแกมโกงหรือเปล่าอ่ะ
มันเดินบนดินก็ได้ขึ้นต้นไม้ก็ได้
แต่พวกนี้เขาเป็นหัวการค้านะอาจารย์หาเงินได้หลายอย่างแบบ พลิกแพลงชีวิตได้เก่งมาก
มีว่ามันพูดเก่งพูดเก่งนะ
เอ อความเจ้าเล่ห์นี่มาเพียบเลย
พูดเก่งมันก็เลยทำให้ หาทางได้เก่งไง
เออแต่ว่าโทษทุกข์ก็มาจากคำพูดเหมือนกันนะ
คือถ้าทำอะไรแบบซื่อสัตย์นะ
อืม
อยู่ได้ยาว
อืม
ถ้าไปใช้เจ้าเล่ห์เพทุบายนะ
มากเกินไปก็เสียชื่อเสียเครดิต
มันทีเดียวแหละคนเขาไม่เอาแล้วเฮ้ยนี่ไม่ผมไม่ยาย
อ๋อ
ไอ้พวกลิงหลอกเจ้าอย่างเงี้ย
อ่าถ้าอยากจะยั่งยืนมั่นคงต้องซื่อสัตย์
ต้องซื่อสัตย์แล้วต้องจริงใจด้วยนะ
อืม มีอะไรพูดไปตรง
ต้องมีคุณธรรม
ๆอ่า
สำคัญมาก
กตัญญูคุณธรรม
เอาสองตัวนี้คุณกินไม่หมดแหละ
อ่า
ถึงชั่วลูกชั่วหลานเลยนะ
อู้ฟังแล้วขนลุก โอ้ยอีเปิดเกิดปีวอก
อย่างนั้นเหรอ
เออ เอาไว้เจอกัน EP หน้า
โอเค
อีก3นักษัตรจบแล้ว
แล้วกาก็ไก่หรือเปล่า
เอาไก่สิเอาไอ้โต้งหรือไก่ตัวเมีย
ไม่ใช่เป็ดนะ
ไม่ใช่เป็ด
ละกาไก่นะครับขยันนะขยันทำมาหากินนะครับ
อ๋อตื่นมาก็ขันแล้วไง
เป็นคนจริงจังนะครับนะตื่นเช้านะ
อ่ะ
เขาสำเร็จด้วยความเพียรความขยันนะ
โอ้ เจ้าระเบียบด้วยไหม
แต่
เจ้าระเบียบด้วยไหมคนแบบเนี้ย
ก็ได้ก็ไก่มันต้องสวย
เออระเบียบสูงริบเลยนะ
แต่ระวังปากนะเวลามันจิกอะไรกินเนี่ยอย่ากินมันต้องระวังนะ
หมายถึงพูดบาดใจคนอื่นจนคนอื่นเขาแบบหมั่นไส้เงี้ยเหรอ
คือเขาไม่รู้ตัวหรอกนะ สร้างศัตรูด้วยปาก
อืม คือพูดตรงๆอ่ะแต่ว่าบางทีขวานผ่าซากมันก็ไม่ดีไง
คือคนเราชอบไหม ว่า
ชอบคนพูดตรงอ่ะชอบ
ชอบไอ้คนที่มันถูกวิจารณ์ถูกพูดเนี่ยมันชอบไหม
<laughs> มันบาดหัวใจเลยไง
อันนี้แหละถึงบอกไง
เออ
ต้องเอาใจเขาใส่ใจเรา
เออถ้าอยากให้ลาภยศเพิ่มพูนคนรักมากขึ้นก็อ่อนคำพูดนิดนึง
อวยไว้อวยไว้
เออไม่ใช่ตรงเกินไป
แล้วก็จะอยู่รอด อวยเขาไว้แหละดีที่สุดนะ
ต่อไปปีนักษัตรปีจอเป็นไงอาจารย์
แต่ปีจอนี่ต้องระวังนะ
ระวังอะไรปีจอออกจะน่ารักซื่อสัตย์ไม่ใช่เหรอ
เหรอ
อืม
เป็นคนซื่อสัตย์ก็จริงมีคุณธรรมสูงนะ
อ่า
ผู้ใหญ่ก็เอ็นดู
ระวังเรื่องอะไร คิดมากเหรอ
คิดมาก
อ๋อ
คิดเกินไปว่าเขาจะไม่รักเราอะไรเงี้ยมันอิจฉาอะไรเงี้ยขึ้นในหัวใจ
วิตกจริตง่าย อื
แล้วก็จะทำให้ผิดพลาดได้ง่าย
ม แต่เรื่องอื่นนี่ perfect คือซื่อสัตย์คุณธรรมผู้ใหญ่เมตตานี่มาเต็ม
อ๋อก็ทำอะไรดีอยู่แล้วไงแต่ไประแวงอะไรอย่าเกิดระแวง
อืม ชอบไปแบกภาระคนอื่นเขาหรือไง
มันประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
อืมก็ต้องใช้ความเมตตาต้องอยู่ในขอบเขต
คือทำอะไรยึดหลักความจริงความถูกต้องนะ
อ่า
แล้วคุณก็อยู่ได้ยาว
เอ้แต่เขาซื่อสัตย์ก็น่าคบอยู่นะคนปีจอน่าคบนะ
แต่ว่าปีจอมันหมาเนี่ย
ก็ไม่เกี่ยวนี่
ปากสำคัญต้องระวังอ่ะบางทีพูดตรง
ก็มันเห่าไปเรื่อยไง
ไม่ใช่เห่า มันจะเห่าอย่าเห่าอย่าไปเห่าไปต้องแห้ง อย่าไปให้หมาเห่าไปต้องแห้งใช่ไหม
<laughs> ต่อไปปีสุดท้ายปีกุลเป็นไงอาจารย์
ใจดีใจดีปีคุณหมูใจดี
อ๋อเหรอ
จะมีโชคดีด้านทรัพย์เงินทองนะครับนะ
โอ้ชีวิตไม่ตกอับเลย
อ๋อมีคนช่วยเยอะ
โอ้
คนช่วยเยอะ
แต่เขามักใจอ่อนหูเบานะอาจารย์ เชื่อคนง่ายนะ
เราเป็นหมูหันไปแล้วมั้ง ระวังอย่าไว้ใจคนง่ายนะ
<laughs> อ่า
จะกลายเป็นหมูหันไป
ถ้าอยากมีทรัพย์บริบูรณ์นี่แค่แบบ รู้จักคนแล้วมองเขาให้ขาด
ถูกต้อง
เออไม่ใช่ไปโอ้โหอ่อนไหวตามเขาตลอดนี่ไม่ใช่ไปเจอคนเอาเปรียบ
มันก็ต้อง มีคนต้องเตือนกันบ้าง
เออ
ถ้าเตือนแล้วก็ไม่ฟังเราก็ต้องหนี
เออหลายๆนักษัตรก็น่าสนใจนะ
ทำไม
ไม่รู้ชีวิตคุณผู้ฟังทั้งหลายตรงตามพวกนี้หรือเปล่า
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ
เออเราก็บอกวิธีแก้ไขไปแล้วนะ
คือถ้าเรารู้ว่าไหนเป็นจุดอ่อนแล้วก็พยายามปรับให้เป็นจุดแข็งนะเห็นไหม
เออ
อันนั้นเป็นเราด้อยแล้วก็ให้มันเด่นนะ
อ่า
คือสร้างได้ทั้งนั้นแหละเห็นไหม
อ่าอวยพรคุณผู้ชมกันหน่อยฟังมา12นักษัตรแล้ว
อวยพร ขอให้ท่านยึดหลักคุณธรรมความถูกต้อง ทำอะไรก็สำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครอง ไม่ต้องห่วงครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เคราะห์หามยามร้ายคนที่คิดไม่ดี เราก็สามารถเอาตัวรอดได้ด้วยความ ซื่อสัตย์และจริงใจ